หัวใจหลักในการเริ่มต้นสร้างธุรกิจต้องเกิดขึ้นจากความรู้ความเข้าใจถึงวิถีการใช้ชีวิต ความเป็นอยู่ของผู้คน ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงของสังคมและโลก เพราะเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้แบรนด์หรือธุรกิจนั้นคงอยู่และเติบโตอย่างยั่งยืน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ต้องพิสูจน์ได้ว่าสามารถทำได้จริง และทำอย่างต่อเนื่อง บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โออาร์ องค์กรชั้นนำด้านธุรกิจน้ำมันและธุรกิจค้าปลีกของไทย จึงมุ่งสร้างคุณค่าให้กับสังคมชุมชน ลูกค้า และคู่ค้า ควบคู่กับการดำเนินธุรกิจต่างๆของ โออาร์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยความเชื่อว่า รวมพลัง ร่วมสร้าง เพื่อทุกวันที่ดีขึ้น จนเกิดเป็น Brand Action ของการเป็นธุรกิจที่เกื้อกูลสังคมใน 3 มิติ ได้แก่ 1. การสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนร่วมกับสังคมชุมชน ลูกค้าและคู่ค้า ด้วยการเปิดโอกาสให้ผู้แทนจำหน่ายสถานีบริการน้ำมัน PTT Station ร่วมทำธุรกิจกับ โออาร์ ในแบบที่ช่วยแก้ไขปัญหาสังคมไปได้ด้วยในตัว รวมถึงช่วยส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน โดยรอบสถานีบริการน้ำมัน PTT Station ทั่วประเทศ ให้ได้ขยายโอกาสในการจำหน่ายสินค้าผ่าน PTT Station และพัฒนาศักยภาพวิสาหกิจชุมชนได้อย่างมั่นคง นอกจากนี้ โออาร์ ยังช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในสังคม ด้วยการให้โอกาสกับกลุ่มผู้ด้อยโอกาส ทั้งผู้สูงวัย ผู้พิการทางการได้ยินและการเรียนรู้ และทหารผ่านศึกได้มาเป็นบาริสต้าของร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอน 2. การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในสังคม ผ่านนวัตกรรมที่มุ่งสร้างความปลอดภัย และรักษาสิ่งแวดล้อม ด้วยการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในทุกกระบวนการดำเนินงาน ทั้งกระบวนการรับ เก็บ จ่าย และขนส่งน้ำมัน การตรวจสอบคุณภาพและความปลอดภัยในทุกกระบวนการ รวมถึงการออกแบบสถานีบริการน้ำมัน PTT Station แบบ Friendly Design เพื่อให้คนทุกเพศทุกวัย ทุกสภาพร่างกายได้ใช้บริการ นอกจากนี้ โออาร์ ยังให้ความสำคัญกับเรื่องรักษาสิ่งแวดล้อม เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินธุรกิจ 3. การสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องการดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใส และตรวจสอบได้ตามหลักธรรมาภิบาล ด้วยกระบวนการคัดเลือกคู่ค้าทางธุรกิจอย่างโปร่งใส ทำธุรกิจร่วมกับคู่ค้าอย่างมีจริยธรรม จึงเห็นได้ชัดเจนว่า Brand Action ของการเป็นธุรกิจที่เกื้อกูลสังคม ฝังรากลึกในทุกจุดสัมผัสของ โออาร์ เพราะธุรกิจที่แข็งแกร่ง ต้องเกิดมาเพื่อสร้างประโยชน์ให้สังคมชุมชน ได้เติบโตไปด้วยกัน